พี่เวฟจากช่อง VVFwave Kung ช่องเกมที่เล่น Minecraft เยอะสุดอันดับต้นๆของเมืองไทย ประวัติของพี่เวฟเป็นอย่างไรและมีรายได้เท่าไหร่วันนี้เพจเล่าให้ฟังครับ ก่อนไปฟังแล้วกดเพื่อนๆกดถูกใจกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปแบบนี้นะครับ พี่เวฟเจ้าพ่อ Minecraft จากช่อง VVFwave Kung นับได้ว่าเป็นนัก cast เกมเมืองไทยที่เล่น Minecraft เยอะที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ทำให้น้องๆหลายๆคนที่หลงรักในเกมนี้ติดพี่เวฟกันงอมแงม และ gaming gear ที่พี่เวฟใช้เนี่ยเป็นของ Razer ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดไมค์หูฟัง พี่เวฟเป็นคนที่ขยันมากลงคลิปเกมได้ทุกวันอย่างเช่นซีรีส์ Minecraft นี้ เรียกได้ว่าลงรัวๆ ยี่สิบ กว่าตอนแทบไม่มีวันพักเลยนะครับ พี่เวฟเคยบอกไว้ว่าตนเองเนี่ยเป็นคนเรียบง่าย ถ้าไม่ได้ทำ YouTube เนี่ยอยากจะไปสร้างบ้านดีๆสักหลังติดกับภูเขา แล้วก็เปิดฟาร์มวัวเลี้ยงวัวอะไรอย่างนี้ แต่ตอนนี้อยากจะโฟกัสการทำ YouTube ให้ประสบความสำเร็จก่อน ปัจจุบันช่อง VVFwave Kung มีคนติดตามถึง สองจุดสอง ล้านคนแล้วนะครับ และมีรายได้ประมาณการต่อเดือนถึง สี่แสน บาทเลยทีเดียว คลิปต่อไปอยากให้เพนทำเรื่องอะไร คอมเมนต์บอกด้วยนะ